สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจกโค้ดอั่งเปานะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการแจกประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2566 โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะ Go Daily Go Daily เป็นแอปที่อ่านข่าวแล้วก็ดูวิดีโอพวกนี้ เนี่ยแล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet ใครยังไม่มี Go Daily สามารถกดสมัครได้หรือสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ Go Daily การจ่ายเงินค่อนข้างที่จะไว เมื่อก่อนการรับเงินจาก Go Daily จะรอประมาณ 3 วันถึง 7 วัน แต่ตอนนี้การถอนเงินของ Go Daily นะคะ เพียงแค่เรากดถอนแล้วก็ รอประมาณ 5 นาทีเป็นอย่างช้าก็ได้รับเงิน ใครอยากสมัคร ใครอยากได้เงินฟรีจาก Go Daily ก็ดาวน์โหลดได้ ส่วนใครที่ไม่แน่ใจว่า มันน่าเล่นไหมสำหรับแอปนี้หรือแบบ มัน โหลดแอปไปแล้วมันจะคุ้มไหม คือ Go Daily นุ่นแนะนำบ่อยนะ รีวิวก็บ่อย แล้วที่สำคัญ Go Daily อ่ะนุชแจกโค้ดอั่งเปาบ่อย การแจกโค้ดอั่งเปามันจะมีอยู่ 2 แอปนะคะ ตอนนี้ก็คือ TapCoin แล้วก็ Go Daily ซึ่งการแจกจะสลับเปลี่ยนกันระหว่าง Money Online ถ้าช่วงประมาณ 3 ทุ่ม Money Online แจก TapCoin 4 ทุ่มก็จะเป็นของ Go Daily นะ อันนี้ก็ ไปลองดาวน์โหลดมา คือมันไม่ใช่มีแค่ Money Online หรือ Free Money เองที่แจก ช่องอื่นเขาก็มีโค้ดอั่งเปามาแจกด้วย ฉะนั้นแล้วการที่คุณดาวน์โหลดแอป แบบนี้ที่เขามีของฟรีมาให้อ่ะ ซึ่งแน่นอนอ่ะคุณได้อยู่แล้ว ถ้าคุณมาทันใน 100 คนแรก คุณก็ได้ wallet ฟรีไป แต่ถ้ามาช้ามาไม่ทันก็ได้รับคะแนนไป แต่ยังไงก็ได้อะค่ะ คือช่องนี้ต่อให้ช่องนี้คุณไม่ได้ใช่ไหมช่องอื่นคุณอาจจะได้ก็ได้ หรือช่องอื่นคุณไม่ได้ wallet คุณได้คะแนน คุณมาดูช่องนี้คุณอาจจะได้ก็ได้นะคะ ก็ลองเล่นดูลองดาวน์โหลดดูลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนการหาคะแนนอย่างอื่นก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เมนูที่ 4 ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการล็อกอินเนี่ยค่ะ เราสามารถกดล็อกอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนได้ ส่วนภารกิจรายวัน เนี่ยภารกิจรายวันจะอยู่ด้านล่าง อ่านบทความก็ได้รับคะแนน อ่านบทความจากการแจ้งเตือนก็ได้รับคะแนน การแชร์ต่างๆก็ได้รับคะแนน นี่ตามนี้ ส่วนรางวัลเพิ่มเติมเนี่ยค่ะด้านล่าง รางวัลเพิ่มเติมก็จะเป็นประมาณเกี่ยวกับการเยี่ยมชมเพจนะ ใครที่อยากได้คะแนนง่ายๆ ก็คือการเยี่ยมชมเพจ อันนี้ได้คะแนนง่าย ส่วนใครที่เป็นสายแนะนำเนี่ยตรงนี้ แท็บคอยมีค่าคอม Go Daily มีค่าคอม ใครที่เป็นสายแนะนำแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ การแนะนำเพื่อนถ้าเรากดคัดลอกลิงก์ รหัสคำเชิญไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าเขาจะมีบอกเลยว่าถ้าเพื่อนสมัครต่อจากลิงก์อันเนี้ยไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญ นี่ประมาณนี้ แต่ กรณีการใส่รหัสคำเชิญนั้นคือว่าเพื่อนอะไปดาวน์โหลดที่ เดี๋ยวนะ บน App Store เหรอ เนี่ย เคยถามอยู่ครั้งหนึ่งว่า Go Daily อ่ะ iOS เล่นได้ไหม อันนี้ก็ไม่มีใครตอบมา ก็เลยไม่แน่ใจว่า Go Daily อ่ะ iOS มันได้ไหม แต่ Android ได้แน่ๆนะคะ อันนี้ก็ขอถามอีกรอบนึงละกัน ใครที่มี Go Daily หรือใครที่พอจะรู้ว่า Go Daily อ่ะ iOS มันเล่นได้ก็เม้นมาบอกกันนิดนึงนะคะ ส่วนการแจกโค้ดอั่งเปาจะอยู่เมนูสุดท้าย โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกจะมีทั้งหมด 100 ซองนะ 100 ซอง ส่วนจำนวนเงินก็ใครได้เท่าไหร่เม้นมาคุยกันนิดนึง เม้นมาบอกกันนิดนึง เพราะว่าอย่างน้อยนุ้นก็อยากรู้ว่าเฮ้ยที่เขาบอกว่าแจก150อ่ะมันได้จริงไหม แต่ว่าเท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นหลายๆคนคอมเมนต์มา เยอะสุดที่อ่านก็จะอยู่ประมาณ 2 บาทนะ 2 บาทประมาณนี้ ใครได้เท่าไหร่ ใครได้ที่มันมากกว่า 1 บาท 2 บาทเมนมาคุยกันนะคะ ส่วนโค้ดอั่งเปาก็คือ M O G O N A M O G O N A เสร็จแล้วกดที่แลกรับ พอแลกรับเสร็จก็ไปกดถอนเงิน การถอนเงินถ้ามันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรากดกลับได้เลย พอเรากดกลับเสร็จให้เรามากดตรงนี้ที่เขาเขียนว่าประวัติการแลกรับ เนี่ยตรงเนี้ยคือในบางครั้งอะระบบมันอาจจะ error มันก็เลยทำให้หน้าการถอนเงินมันมีปัญหา แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเราใส่โค้ดไปแล้วเขาขึ้นว่าเราได้รับเงินเท่าไหร่ ให้เรามากดถอนตรงนี้ นี่ด้านล่างสุดเลยที่เขาเขียนว่าถอนเงินตอนนี้ เนี่ยค่ะด้านล่างตรงเนี้ย นี่นะ เราก็สามารถกดถอนเงินได้เลย หรือใครที่พอกดไปแล้ว เอ้ยทำไมมันมีอันเก่าเหลืออยู่ ถ้าเป็นอันเก่าที่ มันขึ้นสีแดงประมาณนี้ก็ลองกดถอนดูนะคะ คือนุ้ไม่แน่ใจว่าที่มันผ่านไปแบบ นานอะผ่านไปนานประมาณ 2-3 เดือนมันยังถอนได้ไหมก็ลองดูได้ เดี๋ยวขอถอนตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่นะ คือถ้ามันยังไม่ได้ อันนี้ก็วันหลังนะ หรือแบบเราเว้นช่วงไปประมาณสัก 20-30 นาทีแล้วมาทำใหม่ เพราะว่า เมื่อกี้ถ้าใครเห็นนะก็จะเห็นว่ามันขึ้น Error ใช่ไหม นั่นแสดงว่าตอนนี้ระบบเขามีปัญหาอยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้ ก็ค่อยมากดถอนใหม่ละกัน เดี๋ยวขอดูอีกรอบนึงว่ามันเป็นยังไง นี่ถอนเงิน อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมากดถอน ใครที่ใส่ไปแล้วแล้วมันเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ยังไงก็ รอทิ้งช่วงนิดนึงแล้วก็มากดถอน ยืนยันค่ะว่า จ่ายจริงได้จริงแน่ๆ ใครยังไม่มีสามารถกดสมัครหรือสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ใครที่ชอบนะคะ ใครที่ชอบวิธีการแจกโค้ดอั่งเปาแบบนี้ก็กดติดตามช่องไว้ เพราะว่า ช่องนี้แจกอั่งเปาฟรีทุกวันตอน 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ส่วนวิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นก็สามารถดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ มันจะมีวิธีการหาเงินต่างๆที่คิดว่าหลายคนน่าจะทำได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการทำแบบสอบถามก็ ลองดูละกันสำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม การที่คุณเพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ แล้วการที่คุณดูคลิปจบ อันเนี้ยนุเข้าใจว่า น่าจะ เข้าใจในระบบการหาเงินออนไลน์มากขึ้น การหาเงินออนไลน์มันไม่ได้ยากนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจแค่นั้น ถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจ การหาเงินออนไลน์มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ